สนุกคราวนี้
เขินไปเลย
อ่า ก่อนจะไปฟังผลิตภัณฑ์มารู้จักกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หน่อยชื่อนางสาวกัญญาพัฒน์ชัยทวมค่ะ ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะ อายุ สามสิบหก ค่ะ แล้วก็อ่าปัจจุบันก็ กำลังจะแชร์สไลด์สักครู่นะคะ แชร์ เห็นกันไหมเอ่ย
เห็นค่ะ <laughs>
อ่า ผลิตภัณฑ์วันนี้ก็คือ XS Ignite Light Powder ค่ะ มาดูกันว่า เป็นยังไงนะคะ อ่า ก่อนอื่นเลยเราอยากเป็นคนด้านซ้ายหรือเป็นคนด้านขวาคะ แน่นอนทุกคนต้อง เพิ่มไฟให้ตัวเองนะคะ จุดประกายคุณคนใหม่ก็คือเป็นคนด้านขวากันดีกว่าค่ะ ดูสิว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะทำให้คุณเป็นคนด้านขวาได้ยังไงนะคะ อ่า คนมาดูกันก่อนว่าคนไทยอะค่ะ อ้วนเป็นอันดับสองจากทั้งหมดสิบประเทศอาเซียนเลยค่ะ ก็คือเดินมาสามคน อ้วนไปคนหนึ่งคือน้ำหนักเกินตามมาตรฐานนะคะ ไม่ดีเลยนะคะ เราจะไม่เป็นหนึ่งในสามนั้นเด็ดขาดค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมีแนวทางในการควบคุมน้ำหนักง่ายๆเลยค่ะ ก็คือหนึ่งควบคุมพลังงานจากอาหารให้เหมาะสม มื้อหนึ่งเรากินยังไงคะสองหนึ่งหนึ่งไม่ได้มาใบ้หวยนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ครึ่งหนึ่งค่ะ ก็คือสองส่วน ก็จะแบ่งเป็นผัก ที่ปรุงสุกหรือว่าผักสดนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ อีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายก็จะเป็นข้าวแป้งที่ขาดสีน้อยจะดีที่สุดค่ะ และที่สำคัญก็คือน้ำเปล่าดีที่สุดค่ะ แทนทานแทนน้ำหวานจะดีมากค่ะ หรือถ้าใครมีเวลาก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยได้ค่ะ แล้วเรามาจุดประกายให้คุณดีขึ้นเป็นคนในฝันเป็นคนใหม่กันนะคะ ด้วยสามพลังผสมผสานกันคือ Blood Orange Extract ก็คือส้ม สีเลือดนั่นเองค่ะ แล้วก็แอลกลูตามีน ไอโซมาทูโรสค่ะ เรามาดูว่า อ่า ส้มสีเลือดนะคะ ก็คือมีกำมีต้นกำเนิดมาจาก อ่าทางตะวันออกเฉียงใต้ของแคว้นชิลี ชิลีนะคะ ประเทศอิตาลี จัดเป็นส้มที่มีสีสันที่เข้มข้นที่สุดในตระกูลพืชตระกูลเอ่อ ซิตรัสค่ะ แล้วก็เป็นส่วนผสมอันเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ที่อัดแน่นด้วยอยู่อยู่ในส้มชนิดนี้ค่ะ เขาเพาะปลูกด้วยดินภูเขาไฟนะคะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารของภูเขาไฟเอตานาประเทศอิตาลีเลยค่ะ แล้วก็เนื้อส้มนะคะจะมีสีแดงอมม่วงเข้ม เนื่องจากมีแอนโทไซยานินในปริมาณที่สูงค่ะ เจริญเติบโตในสภาพอากาศที่ผันผวนได้ กลางวันร้อนแดดร้อนจัดเลยค่ะ แล้วก็กลางคืนอากาศเย็นมากขั้วโลกเหนืออะไรประมาณนี้ แล้วก็อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็แอนโทไซยานินประมาณ เก้าจุดหก กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ความเป็นกรดต่ำกว่า แล้วก็รสชาติหวานกว่าเล็กน้อยค่ะ เมื่อเทียบกับส้มทั่วไป แล้วก็มีกลิ่นหอม อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเข้มข้นด้วย แล้วก็เรามาดูสารสกัดจากส้มสีเลือดเนี่ยค่ะ ว่ากับการเผาผลาญไขมันเป็นยังไง ก็คือมีผลการทดลองทางเทคนิคได้พิสูจน์แล้วว่า ช่วยยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมันใหม่ แล้วจากกรดไขมันไตรกลีเซอไรด์ด้วยค่ะ กลไกการยับยั้งกระบวนการด้วยกระบวนการ ไลโปเจเนซิส แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักตัว แล้วก็ลด ค่า บี เอ็ม ไอ ก็คือดัชนีมวลกายนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยปรับปรุงองค์ประกอบของร่างกาย ช่วยลดขนาดรอบเอว รอบสะโพก ซึ่งเพื่อนๆก็รู้กันว่ามันลดยากจริงๆค่ะ แล้วก็ จากการศึกษา แบบสุ่มนะคะ แล้วก็ควบคุมด้วยยาหลอกในผู้ใหญ่ค่ะ น้ำหนักตัวเกินจำนวนประมาณ หกสิบ คน ควบคุมด้วยยาหลอกแล้วก็หรือรับสารสกัดจาก Moro Blood Orange ก็คือส้มสีเลือดของเรานะคะ ขนาด สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เป็นระยะเวลา สาม เดือน แล้วเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงพบว่ากลุ่มที่ได้รับสารสกัดจากส้มสีเลือดของเราเนี่ยค่ะ มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ทางสถิติของน้ำหนักตัวดัชนีมวลกาย รอบเอว แล้วก็รอบสะโพก เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ได้รับยาหลอกนั่นเองค่ะ แค่สามเดือนค่ะ มากจริงๆ แล้วก็สารสกัดตัวที่สองก็คือแอลกลูตามีนค่ะ แอลกลูตามีนเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เป็นซึ่งเป็นหน่วยโครงสร้างของโปรตีนในร่างกายของเรานี่แหละค่ะ จากการศึกษานะคะ พบว่าแอลกลูตามีนเนี่ยสามารถช่วยส่งเสริมการเผาผลาญไขมัน เพิ่มความชุ่มชื้นของเนื้อเยื่อแล้วก็กล้ามเนื้อ แล้วก็ ช่วยลดความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูกล้ามเนื้อค่ะ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่าการออกกำลังกายอย่างหนัก แล้วก็การเจ็บป่วยบางประการนะคะ เช่น การบาดเจ็บ การติดเชื้อ ความเครียด การผ่าตัด อาจทำให้ระดับกลูตามีนในร่างกายลดลงได้ด้วยค่ะ อ่า แล้วตัวที่สามก็คือไอโซมอลทูโรส คือ สารให้ความหวานชนิดหนึ่ง นี่ ผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลทรายที่ผ่านกระบวน คือผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลทรายที่ผ่านกระบวนการทางชีวภาพค่ะ โดยใช้เอนไซม์ในการทำปฏิกิริยา เพื่อให้โครงสร้างทางเคมีของน้ำตาลนะคะ เปลี่ยนไปส่งผลให้พันธะระหว่างโมเลกุลของกลูโคสและฟรุกโตสมีความแข็งแรงขึ้น ทำให้ไอโซมอลทูโรสถูกย่อย และดูดซึมในลำไส้ได้นานกว่า ได้นานกว่าการย่อย แล้วก็ดูดซึมน้ำตาลของน้ำตาลทรายถึง สี่ เท่าค่ะ ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดได้น้อยกว่าด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับการบริโภคน้ำตาลทราย หรือน้ำตาลกลูโคสอย่างชัดเจนค่ะ ไอโซมอลทูโรสจึงจัดว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำชนิดหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ในงานวิจัยทางโภชนาการกีฬา แสดงให้เห็นว่าไอโซมอลทูโรสค่ะ สามารถ ช่วยในการ ช่วยช่วยจัดช่วยจัดการการออกกำลังกายเอ้ยการควบคุมน้ำหนักแล้วก็การออกกำลังกายได้เป็นอย่างดี โดยมีบทบาทก็คือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดอะค่ะไม่สวิง จึงให้พลังงานกับร่างกายได้อย่างมั่นคงค่ะ ให้พลังงานได้นานกว่าขณะออกกำลังกาย เมื่อเทียบกับการบริโภคน้ำตาล เพิ่มความทนทานในการฝึกฝนทางกีฬาหรือออกกำลังกายได้ดี เพิ่มการเผาผลาญไขมันตามธรรมชาติในร่างกาย ให้ความรู้สึกอิ่มได้นานขึ้น จะไม่จะไม่หิวเร็วแล้วก็ต่างต่างจากการบริโภคน้ำตาลทั่วไปค่ะอ่า Ignite Light Powder อันนี้หน่อยแนะนำเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งสามจะเป็นการจุดประกายเปลี่ยนให้คุณดีขึ้นอ่ามันเป็นเครื่องดื่มผลไม้ เหมือนเครื่องดื่มผลไม้รสส้มสีเลือดค่ะ ผสมผสานเป็นการผสมผสานด้วยระหว่างแอลกลูตามีนแล้วก็ไอโซมัลทูโรสสูตรทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเพิ่มการสร้างความร้อนในร่างกายเราและการเผาผลาญตามธรรมชาติของร่างกายเราค่ะ ซึ่งในแต่ละซองจะมีสารสกัดจากส้มสีเลือดเนี่ยค่ะ สี่ร้อย มิลลิกรัม จดสิทธิบัตรไม่ธรรมดานะคะ ในประเทศอิตาลีค่ะ ที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วด้วย ว่าสามารถควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะเพื่อนๆ แล้วในขณะที่แอลกลูตามีนมีบทบาทส่งเสริมการเผาผลาญพลังงานนะคะ และไอโซมัลทูโรสของเราจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายให้ดียิ่งขึ้นนะคะ คือเอ่อ Ignite Light Powder เนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนผลไม้สีเลือดที่มีรสชาติอร่อยมากค่ะ มีแบบรสหวานหน่อยๆ แล้วก็เป็นซองเล็กๆค่ะ แล้วก็เป็นผงชงกับน้ำเย็นได้ กินแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ของแต่ละคนที่ทานเข้าไปนะคะ ก็แล้วแต่การดูแลร่างกาย การออกกำลังกาย หรือว่าการที่ควบคุมอาหารทางโภชนาการด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วเมื่อกี้น้องใหญ่ใหม่ใช่ไหมคะ พูดเรื่อง Green Tea Plus ของเราก็คือสารสกัดจากชาเขียว แล้วทุกคนคิดดูค่ะ ถ้าเขาสองผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ มา featuring กันเมื่อไหร่ แล้วผลจะผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ผลลัพธ์คือเปลี่ยนร่างค่ะเพื่อนๆ หน่อยเองหายไปห้านิ้ว ดูพุงอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ แน่นอนค่ะเพื่อนๆ อ้าว Ignite a Better You จุดประกายให้คุณดีขึ้นสู่คนใหม่ ให้คุณมีร่างกายอุดมคติ มีอยู่จริงค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ
คุณหน่อยสำหรับข้อมูลดีๆครับ นี่คือความ
โอ้โหนะคะโหข้อมูลดีมากไหนใครฟังแล้วอยากจะกดสั่งทันทีเดี๋ยวนี้บ้างคะ
ผมครับ
ค่ะนี่นะคะ นี่จะบอกเลยว่าน้องชิวนะคะ ได้กินอยู่กินมาแล้วด้วยแล้วก็อร่อยอย่างที่พี่หน่อยพูดเลยเนี่ยค่ะ ในหนึ่งกล่อง
อร่อยมากชิว
ใช่มีทั้งหมดตั้งสามสิบซอง
ฉีกซองกิน
ใช่ก็คือแบบบอกเลยว่าราคาไม่แรงนะและที่สำคัญอ่ะถ้าสายออกกำลังกายอ่ะคือจะชอบมากเพราะว่าอะไรมันปกติเวลาเราจะออกกำลังกายเราจะชอบกินพวกคาร์โบไฮเดรตหรือกินกล้วยหรือกินอะไรที่มันมีน้ำตาลเพื่อให้เราแบบออกกำลังกายแล้วมันมีกำลังใช่ไหมไม่เหนื่อยใช่ไหมคะแต่เจ้าเนี่ยบอกเลยว่าน้ำตาลอ่ะไม่สวิงน้ำตาลอยู่ในเลือดเรานาน จี ไอ ต่ำใช่ไหมคะน้ำตาลอยู่ในเลือดเรานานเสร็จปุ๊บทำให้เรามีแรงออกกำลังกายได้นานและที่สำคัญน้ำตาลไม่สูง
ใช่ อึดถึกทน
ใช่อึดถึกทนแล้วร่างกายจะดึงไขมันมาใช้ได้ดีได้มากขึ้นและพอมันมีเนี่ยมันมีตัวช่วย burn อีกอะทุกคนคิดดูและที่สำคัญอะไอเนี่ยอยู่ในชุดโปรโมชั่นชุดลดน้ำหนักของที่กำลังโปรโมชั่นอยู่ด้วย
ถูกต้อง
เป็นโปรโมชั่นด้วย
ต้องกินก่อนอาหารนะคะน้องชิว
อืม
อะไรนะคะ
กินก่อนอาหารนะคะกินก่อนอาหารนะคะอันนี้
ใช่กินช่วงก่อน
ใช่ค่ะ
ก่อนอาหารสมมุติว่าสมมุติว่าคนไม่ได้ออกกำลังกายก็ให้กินตอนท้องว่างค่ะ ก่อนก่อนรับประทานอาหารได้เลยเพราะเขาจะช่วย burn เพิ่มขึ้นแต่ถ้าคนแบบว่าสายออกกำลังกายให้กินก่อนออกกำลังกายไปก่อนเลยอืมสามารถกินได้
ส่วนชาเขียวของเราเมื่อตะกี้กินหลังอาหารใช่ไหมคะคู่กันไปเลย
ค่ะ กินหลังอาหาร ถูกต้องกินได้ทั้งแบบสามารถฉีกใส่ปากได้เลยหรือว่าใครชอบผสมน้ำก็ผสมน้ำทานได้จะบอกว่ารสชาติทานง่ายมากๆนะคะโอ้โหประสิทธิ
ชงง่ายทานง่ายอร่อยแน่นอนมีประโยชน์
ภาพ อืมนะคะ
นี่ครบจบในตัวเดียวจริงๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่หน่อยมากข้อมูลดีมากเป็นไงคะแจ
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
แจอยาก แจอยากลองเลยคะ
อยากลองเลยครับแต่ติดอย่างเดียวครับ
ติดอะไรครับ
ช่วงนี้กระเป๋าตังค์มันค่อนข้างแบบว่า ค่อนข้างแห้ง
บางเบา
นิดหน่อยครับ
โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับช่วงนี้ฝนตกครับหูจะไม่แห้งอีกต่อไปนะครับ
แน่นอนครับ
เช้าไม่มาให้เลยครับผม
เรา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ดีเลยด้วย
<laughs> โอเคจะบอกว่าเมื่อกี้เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ไปแล้วผลิตภัณฑ์ดีมากนะคะส่วนช่วงต่อไปจะบอกว่าฮอตกว่า
มา
ฮอตฮอตกว่าเพราะว่าเนื่องจากผลิตภัณฑ์ดีนะคะเดือนที่ผ่าน